ก็ขอสวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาแนะนำวิธีการระบุพิกัด หก หลักด้วยตาเปล่านะครับ บนแผนที่ หนึ่งต่อ ห้าหมื่น นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเราจะใช้ตัวอย่างนั้นก็คือบริเวณ อาหอนะครับ ซึ่งในแผนที่เนี่ยระบุว่าเป็น Water Tower นะครับ แต่ของจริงนี่คือ หอสุรนภาของทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับ ก็สำหรับวิธีการอ่านนะครับ เราจะอ่านจากเส้นตั้งนะครับ นี่คือแนวแนวเส้นกริดตั้ง นะครับ และนี่คือแนวเส้นกริดนอนนะครับ เราจะเริ่มอ่านจากเส้นตั้งก่อนนะครับ โดยวิธีการอ่านคืออ่านจากทางด้านซ้าย มาทางด้านขวานะครับ ซึ่งณที่นี้ก็คือ นะครับ อยู่ในแนวเส้นกริดตั้งที่ เจ็ดสิบเก้า นะครับ เราจะบันทึกไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ และ แนวเส้นกริดนอนนะครับ ให้อ่านจาก ทางด้านล่างขึ้นด้านบนนะครับ ซึ่งก็คือ นะครับ เส้นกริดนอนที่ สี่สิบหก นะครับ เราจะได้ พิกัด สี่ หลักนะครับ ซึ่งมีระยะใกล้เคียงเนี่ยทั้งหมด หนึ่งพัน เมตรนะครับ ก็คือ หนึ่ง ช่องตาราง ใน หนึ่ง ช่องตารางนะครับ จะมีระยะเท่ากับ หนึ่งพัน เมตร ซึ่งจะแบ่งแยกย่อยเป็น สิบ ช่องนะครับ สำหรับการหาในหลักที่ สาม และหลักที่ หก นะครับ เราจะ กะประมาณด้วยสายตานะครับ โดยเริ่มจาก แนว เส้นตั้งก่อนนะครับ เส้นตั้งของเราคือ เจ็ดสิบเก้า เราจะอ่านจากซ้ายไปขวานะครับ โดยฝั่งนี้คือ หนึ่งร้อย เมตร และฝั่งนี้คือ หนึ่งพัน เมตร สำหรับ ตรงนี้นะครับ คือประมาณ เจ็ดร้อย เมตร หรือ เลขเจ็ดนะครับ เมื่อได้เส้นตั้งแล้วเราทำแบบเดียวกันกับเส้นนอน แต่ให้อ่านจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะครับ ซึ่ง ด้านล่างนะครับคือ หนึ่งร้อย เมตร และด้านบนนะครับ คือ หนึ่งพัน เมตร ตรงกลางคือ ห้าร้อย เมตรนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับผมประมาณว่าอยู่ตรงกลางซึ่งเป็น ห้าร้อย เมตร จึงใส่ เลขห้านะครับ นะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้พิกัด หก หลักของหอสุรนภานะครับ คือพิกัด เจ็ดเก้าเจ็ด สี่หกห้า นะครับ ซึ่งเป็นระยะใกล้เคียง หนึ่งร้อย เมตร ครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะครับ สามารถคอมเมนต์แจ้งได้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ